แม่ครัวตัวกลมดิ๊กสวัสดีจ้ากลับมาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้มีเรนูสุดแสนพิเศษมาฝากทุกคนกันกับเมนูของพี่น้องชาวเหนือที่มีชื่อว่ายำหน่อไม้ดองจ้าเราไปดูกันว่ามีส่วนประกอบอะไรกันบ้าง เริ่มต้นเลยนะฮะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหน่อไม้ดองจ้าหน่อไม้ดองดองเองนะจ๊ะ แม่ครัวว่างนะครับลำดับต่อไปจ้ามีในส่วนของหอมแดงไตรมาสมีกระเทียมมีพริกชี้ฟ้า ประมาณเท่านี้วันนี้ใช้หน่อไม้ดองประมาณ600กรัมนะฮะตามด้วย หมูสับจ้าแล้วก็มี น้ำปลาร้าของพี่ไมค์พี่รมพรและตบท้ายความหอมหวนยวนใจด้วยโหระพาจ้า ก็จะประมาณนี้นะส่วนผสม วิธีการทำเลยอันดับแรกเลยนะฮะเราก็นำหน่อไม้ดองของเรานี่แหละ นำมาต้มน้ำก่อนนะฮะต้มน้ำเดือดก่อนเพื่อที่จะ 1. ทำให้หน่อไม้สุก 2. ฆ่าเชื้อนะฮะเพราะว่าเป็นของหมักดองก็ให้ความร้อนนิดนึงนะฮะเพื่อให้การรับประทานของเราเนี่ยนะฮะเรียกว่าสนิทใจมากยิ่งขึ้นนะฮะก็นำมาต้มในน้ำประมาณเท่านี้แหละไม่ต้องถึงขนาดแบบน้ำเยอะมากมายนะฮะเอาแค่แบบ น้ำ พอดีกับหน่อไม้ก็พอนะฮะ ก็คนสักเล็กน้อย แบบแกล้งๆนะฮะไม่ต้องคนแบบจริงจังมากมายคนแล้วกลับแล้วก็เพื่อที่จะให้มั่นใจนะว่า หน่อไม้ดองของเราทุกชิ้นเนี่ยโดนน้ำร้อนจ้า ก็จะประมาณนี้แหละใช้ไฟกลางไปถึงไฟแรงนะฮะ ลำดับต่อไปจ้าเมื่อเรามั่นใจว่าหน่อไม้ของเราสุกดีแล้วเราก็ทำการตักขึ้นสะเด็ดน้ำจะสะเด็ดด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่นะฮะ เอาที่คุณสะดวก ตักใส่ตะแกรงหรือว่าตักใส่ถาดแบบไหนก็ได้ แต่พอยต์ของเราก็คือว่า จะต้องสะเด็ดน้ำนะจ๊ะเพราะว่าเราจะนำหน่อไม้ตัวนี้ไปตำเพราะประเดี๋ยวถ้าเกิดไม่แห้ง หรือว่าไม่สะเด็ดน้ำดีก็จะทำให้แบบว่าในครกของเราเนี่ยเอ่อล้นไปด้วยน้ำแล้วก็เครื่องปรุงที่เราจะต้องปรุงเนี่ย อาจจะต้อง drop ลงนะจากที่ปรุงพอดีแล้วนะเจอน้ำหน่อไม้เข้าไปก็จะกลายเป็นจืดซะนะฮะ จะได้ไม่ต้องวุ่นวายกันนะ <laughs> จะได้ไม่ต้องวุ่นวายเติมใหม่ๆนะเติมนี่นั่นโน่นอีกรอบหนึ่งนะฮะเอาให้สะเด็ดน้ำนะครับประมาณนี้ แหมหั่นก้นกระทะใส่กล้องเลยนะฮะก้นกระทะก็ดำดำแม่ครัวของเรานะฮะ รบกวนขัดก้นกระทะด้วยนะฮะลำดับต่อไปจ้า นำเครื่องเทศของเรานะฮะมีหัวหอม ที่เราปอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตามด้วย พริกกระเทียมนี่แหละลงไปคั่วในกระทะนะครับเพื่อที่จะ ให้ได้กลิ่นหอมนั่นเอง ไม่มีอะไรมากก็จะได้ประมาณนี้นะเมื่อพริกเริ่มมี รอยดำนะนั่นก็หมายความว่าเริ่มสุกได้ที่แล้วแหละ หรือถ้าเกิดใครนะที่บ้านใครมีเตานะเตาถ่านก็สามารถที่จะย่างได้นะฮะย่างก็จะให้ความหอมเพิ่มขึ้นอีกนะฮะอย่างน้อย 70% นะฮะ แต่บ้านเราไม่ได้มีเตานะฮะ มีแต่ว่าคงไม่เป็นการดีนะที่จะมา ก่อเตาติดไฟ แล้วก็มาย่าง ของเท่านี้นะฮะแล้วก็นำเครื่องเทศของเราเมื่อสักครู่นี้นะฮะมา ตำจ้า น้ำลายไหลนะฮะ ขออนุญาตกลืนน้ำลายนะฮะ เมื่อสักครู่นี้มีหอมกระเด็นออกจากครกหรือเปล่าฮะ ไม่รู้ว่ามองเห็นกันหรือเปล่านะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะการทำกับข้าวก็จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ้าง ไม่มากก็น้อยนะ <laughs> มีไก่กระโดดจากกระทะบ้างนะมี พริกกระเทียมหอมเอยนะฮะกระโดดจากครกบ้างเป็นเรื่องปกตินะฮะ ที่แม่ครัวทุกคนจะต้องเจอกัน ตำนานไปนิดนึงนะฮะอ่ะ ตำจนมั่นใจว่าได้ที่แล้วนะก็ใส่เกลือลงไปนิดๆนะฮะ แล้วก็เมื่อได้ที่แล้วเราก็เนี่ยประมาณเท่านี้แหละฮะไม่ต้องถึงขนาดละเอียดมากนะเอาแค่แบบว่า ในระดับหนึ่งแล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปจ้า เป็นหน่อไม้ที่เราสะเด็ดน้ำทิ้งไว้นะฮะพักไว้ เมื่อสักครู่นี้ นำลงไปในครกแล้วก็ตำนะฮะ ตำต่อไม่รอแล้วนะ น้ำลายไหลนะฮะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรน้ำลายไหลนะฮะอยู่ดีๆก็น้ำลายไหล <laughs> อ่ะตำจนมั่นใจนะฮะว่า เครื่องเทศของเราเมื่อสักครู่นี้ที่ใส่ลงไปนะไม่ว่าจะเป็น พริกกระเทียมต่างๆเนี่ย เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปก็ใส่น้ำปลาร้าของพี่ไม้พี่รมพรจ้า อย่าใส่เยอะนะฮะเอาแค่ มีความเค็มหลุดออกมาหน่อยเดียวเท่านั้นพอเพราะเดี๋ยวใส่เยอะไปเนี่ยนะฮะจะเค็มไปเพราะว่าหน่อไม้ดองเนี่ยมันเปรี้ยวอยู่แล้วเปรี้ยวแล้วก็ เขาเรียกว่า ความเปรี้ยวนี่ มันจะทำให้รสเค็มเนี่ยโดดออกมาอีกนะฮะ ก็ใส่ประมาณเมื่อสักครู่นี้แหละนะฮะให้พอแค่ได้กลิ่นอายของกลิ่นน้ำปลาร้าแล้วก็มีความเค็มแปร่มๆออกมาหน่อยนึงก็พอนะฮะ เพราะว่าเราจะนำไปผสมต่อลำดับต่อไปจ้าก็ ตั้งกระทะเพื่อที่จะผัดหมูนะฮะหมูสับเมื่อสักครู่นี้ที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะ ก็ใส่กระเทียมตามลงไป แล้วก็เจียวกระเทียมก่อนสักเล็กน้อยนะฮะ หลังจากนั้นเมื่อได้ที่แล้ว เราก็ทำการ ใส่หมูของเราลงไปกระเทียมพอเริ่มจะเปลี่ยนสีเนี่ยนะก็นั่นแหละใส่ไม่ต้องรอจนเหลืองนะเพราะเดี๋ยวจะไหม้นะฮะ พอกระเทียมเริ่มเปลี่ยนสีก็ใส่หมูสับของเราลงไปจ้า แบบนี้จ้ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ประมาณนี้เนาะ แล้วหลังจากนั้นจ้า เราเช็คว่าหมูสุกแล้วนะฮะ หมูแบบสุกประมาณสัก 90% ก็พอนะฮะ ยังไม่ต้องให้ถึงขนาดหมูสุก 100% นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ เครื่อง ไม่ใช่เครื่องสินะ เป็นหน่อไม้ดองที่เราตำในครกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะ ใส่ลงไปผัด กับหมูในนี้นะฮะ เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าเราผัดจนหมูสุกเนี่ยนะฮะ เมื่อใส่หน่อไม้แล้วก็ ที่เราตำเมื่อสักครู่เนี่ยลงไปนะ มันจะทำให้หมูกลายเป็น 100% คุกนะฮะ จากที่แบบควรจะต้องคุกแค่ 100% ก็จะกลายเป็นว่า คุก 110 หรือ 120% จะกลายเป็นหมูแข็งไปนะฮะ ก็จะทำให้ไม่อร่อยเนาะ ฝากไว้นิดนึงนะ จุดๆนี้ <laughs> แล้วเราต่อไปจ้า อย่างที่บอกนะฮะว่า ใส่หน่อไม้ที่เราตำเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ลงไป ในกระทะ แล้วก็นำไปผัดจ้า ขั้นตอนมีเท่านี้นะฮะ ผัดต่อไปจ้า ผัดจนมั่นใจแล้วว่าทุกอย่างเข้ากันดี และก็มีความกลมกลืน ณ ขั้นตอนนี้เนี่ยนะฮะ สามารถที่จะชิมได้นะ ถ้าเกิดขาดเหลืออะไรก็สามารถเติมเข้าไปได้ หรือบางคนนะฮะ อาจจะชอบแบบตัดหวานหน่อยนะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปได้นะฮะ บางคนอาจจะชอบเปรี้ยวหน่อยก็ไม่ใช่เปรี้ยวสินะครับ หน่อไม้ดองเปรี้ยวอยู่แล้ว คือชอบรสไหนเนี่ยสามารถเติมได้เลยตามความพึงพอใจนะครับ ไม่ว่ากัน มาถึงจุดนี้แล้ว แล้วก็ ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า ก็จะได้ประ กับเมนูของเราจ้า เป็นของเมนูของพี่น้องชาวเหนือที่มีชื่อว่ายำหน่อไม้ดองจ้า ก็จะประมาณเท่านี้เนาะ มีโปรตีนได้เป็นหมู ก็ว่ากันไปนะฮะ เอาละฮะ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับช่องของเรานะ กับแม่ครัวตัวกลมดิ๊ก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของเราที่จะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันในทุกๆอาทิตย์นะฮะสำหรับวันนี้ขออนุญาตกล่าวคำว่าขอบคุณที่รับชมและ สวัสดีจ้าจ้าเจอกันใหม่จ้า